ลองนึกภาพตามนะครับ เราโยนของขึ้นไปบนฟ้า ยังไงสุดท้ายมันก็ต้องตกกลับลงมาเพราะแรงโน้มถ่วงใช่ไหมครับ
ค่ะ เป็นหลักการพื้นฐานเลย
นักดาราศาสตร์ก็เคยคิดกับเอกภพแบบนั้นเหมือนกัน ว่าการขยายตัวที่มันยิ่งใหญ่อยู่นี่ สักวันแรงโน้มถ่วงมันต้องดึงรั้งให้ช้าลง
ใช่ค่ะ ทุกคนเคยเชื่อแบบนั้น
แต่แล้วเราก็ไปเจอเรื่องที่สวนทางกับความรู้สึกอย่างสิ้นเชิงเลย คือมันไม่ช้าลง แต่มันกำลังขยายตัวเร็วขึ้นทุกวินาที
เหมือนมีใครไปเหยียบคันเร่งค้างไว้เลย
ใช่เลยครับ และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของปริศนาที่ใหญ่ที่สุดในวงการฟิสิกส์ยุคใหม่เลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยครับว่าสถานะล่าสุดของพลังงานมืด หรือเจ้าพลังงานลึกลับที่ว่าเนี่ย ณ ต้นปี สองพันยี่สิบหก มันไปถึงไหนกันแล้ว เราอยากจะเข้าใจให้ชัดๆเลยว่ามันคืออะไร มีหลักฐานอะไรมายืนยัน แล้วทำไมตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ถึงก็บอกว่าวงการกำลังเผชิญวิกฤต
ใช่ค่ะคำว่าวิกฤตนี้เป็นคำที่ใหญ่มากนะ แต่ในวงการตอนนี้เขาใช้คำนี้กันจริงๆ
หรอครับ
ค่ะ เพื่อให้เห็นภาพเดียวกัน ต้องเข้าใจก่อนว่า เรามีแบบจำลองมาตรฐานที่ใช้อธิบายเอกภพอยู่ เรียกว่า Lambda CDM หรือ Lambda CDM
Lambda CDM
ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนเป็นแชมเปี้ยนที่ครองบัลลังก์มานานหลายสิบปีเลย แบบจำลองนี้บอกว่า เอกภพเรามีส่วนผสมแค่ สาม อย่าง คือ สสารธรรมดาที่เรามองเห็นแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์
แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์เองเหรอครับ
ค่ะ แล้วก็มีสสารมืดล่องหนอีก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์และที่เหลืออีกตั้ง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์คือพลังงานมืด ซึ่งเจ้า Lambda CDM ที่เคยแม่นยำไร้เทียมทานเนี่ย ตอนนี้กำลังโดนท้าทายอย่างหนักเลยค่ะ บัลลังก์เริ่มสั่นคลอนแล้ว
โอเค แชมเปี้ยนกำลังอยู่บนเชือก งั้นเรามาแกะรอยกันดีกว่าว่า เรื่องมันเริ่มมาจากไหน ต้องย้อนกลับไปไกลถึงไอน์สไตน์เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ต้องย้อนไปปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด เลย ตอนนั้นไอน์สไตน์เพิ่งคิดค้นทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปได้หมาดๆ แต่พอเอาสมการไปคำนวณ เขาเจอว่ามันทำนายว่าเอกภพต้องไม่หยุดนิ่ง
อ๋อ คือไม่ขยายตัวก็ต้องหดตัว
ถูกต้องค่ะ ซึ่งมันขัดกับความเชื่อของทุกคนในยุคนั้นมาก ที่เชื่อว่าเอกภพมันสมบูรณ์สวยงามและหยุดนิ่งตลอดกาล
เจอบั๊กเลยต้องหาทางแก้โค้ดเฉพาะหน้าไปก่อน
ประมาณนั้นเลยค่ะ เขาเลยเติมตัวแปรตัวหนึ่งเข้าไปในสมการ ชื่อว่าค่าคงที่จักรวาล หรือตัว lambda lambda เพื่อเออบังคับให้สมการมันคำนวณออกมาได้เอกภพที่นิ่ง ๆ สวย ๆ ตามที่เขาเชื่อ
แต่แล้วก็มีคนมาบอกว่ามันไม่นิ่ง
ใช่ค่ะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เอ็ดวิน ฮับเบิลใช้กล้องโทรทรรศน์ส่องดูแล้วก็ประกาศว่า เดี๋ยวก่อนนะ กาแล็กซี่มันกำลังวิ่งหนีห่างจากเราไปหมดเลย เอกภพกำลังขยายตัวจริง ๆ
เข้ากับว่าไอน์สไตน์ประดิษฐ์อะไรบางอย่างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาที่ไม่มีอยู่จริง แล้วสุดท้ายก็ต้องโยนมันทิ้งไป แหล่งข้อมูลบอกว่าเขาเรียกมันว่าความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตเลยทีเดียว
ถูกต้องค่ะ แล้วเจ้าค่าคงที่นี้ก็ถูกลืมไปเลย จนกระทั่งเวลาผ่านไปเกือบ เจ็ดสิบ ปี
มาถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด
ใช่ค่ะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด มีทีมนักดาราศาสตร์ สอง กลุ่มที่เป็นคู่แข่งกันเลยกำลังพยายามจะวัดอัตราการหน่วงของการขยายตัวของเอกภพ
เดี๋ยวนะครับ คือตั้งใจจะไปวัดว่าจักรวาลขยายตัวช้าลงแค่ไหน
ใช่ค่ะ
แต่กลับเจอว่ามันเร็วขึ้น ตอนนั้นปฏิกิริยาในวงการเป็นยังไงครับ มันช็อกขนาดไหน
มันช็อกวงการยิ่งกว่านั้นอีกค่ะ เขาใช้สิ่งที่เรียกว่าเทียนมาตรฐาน คือการระเบิดของดาวฤกษ์ที่เรียกว่าซูเปอร์โนวาชนิด Type ไอ เอ ซึ่งมันจะสว่างเท่ากันเป๊ะๆทุกครั้ง
อ๋อ เลยใช้วัดระยะทางได้
ถูกต้องค่ะ แต่สิ่งที่เขาเจอคือซูเปอร์โนวาที่อยู่ไกลๆ มันริบหรี่กว่าที่ควรจะเป็นมาก ซึ่งแปลด้วยทางเดียวคือ มันอยู่ใกล้กว่าที่คำนวณไว้
แปลว่า ระหว่างที่แสงเดินทางมาหาเรา
เอกภพได้ขยายตัวออกไปในอัตราเร่งค่ะ
เหมือนเราขับรถตามรถคันข้างหน้า โดยกะว่าเขาขับความเร็วคงที่ แต่อยู่ๆเขาก็เหยียบคันเร่งหนีไปดื้อ
ใช่เลยค่ะ การค้นพบนี้บังคับให้นักฟิสิกส์ต้องกลับไปปัดฝุ่น ความผิดพลาดครั้งใหญ่ของไอน์สไตน์ขึ้นใหม่อีกครั้ง
ๆ แต่คราวนี้กลับมาในฐานะพระเอก
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ตัวแปรที่ทำให้เอกภพหยุดนิ่ง แต่เป็นตัวแทนของพลังงานลึกลับที่มีแรงดันเป็นลบ คือมีแรงผลักมหาศาลที่แฝงอยู่ในความว่างเปล่าของอวกาศ แล้วเราเรียกมันว่าพลังงานมืด
โอเค พอเรายอมรับว่ามีพลังงานมืดอยู่จริง มันเหมือนเราแก้ปัญหาหนึ่งได้ แต่กลับสร้างปัญหาใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมขึ้นมาอีกสองข้อใช่ไหมครับ ข้อแรกคือปัญหาค่าคงที่จักรวาล
ปัญหานี้มันน่าทึ่งและน่าปวดหัวในเวลาเดียวกันค่ะ คือทฤษฎีที่ดีที่สุดของเราที่ใช้อธิบายโลกของอนุภาคเล็กๆ อย่างทฤษฎีสนามควอนตัม
ครับ
พอเอามาคำนวณหาค่าพลังงานในสุญญากาศ มันกลับทำนายค่าออกมาได้สูงกว่าที่เราสังเกตการเจอจริง ๆ ถึง สิบ ยกกำลัง ร้อยยี่สิบ เท่า
สิบ ยกกำลัง ร้อยยี่สิบ คือเลขหนึ่งแล้วมีศูนย์ตามมา ร้อยยี่สิบ ตัว นี่มันไม่ใช่แค่การคำนวณผิดพลาดนะครับ มันผิดแบบ โอ้โห แหล่งข้อมูลเรียกมันว่า การทำนายที่ผิดพลาดที่สุดในประวัติศาสตร์ฟิสิกส์เลยนะ
ใช่ค่ะ ถ้าพลังงานมันมีค่ามากขนาดนั้นจริง เอกภพคงจีตัวเองเป็นเสี่ยงเสี่ยงไปตั้งแต่หลังบิ๊กแบงแล้ว
เป็นไปได้ไหมครับว่าทฤษฎีควอนตัมเองนั่นแหละ ที่อาจจะมีจุดบกพร่องพื้นฐานเวลาเอามาใช้กับเรื่องสเกลใหญ่ขนาดนี้
นั่นเป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมาก และนักฟิสิกส์ก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนค่ะ มันคือความขัดแย้งที่ใหญ่ที่สุดระหว่างสองเสาหลักของฟิสิกส์ยุคใหม่เลย ใช่ค่ะ ปัญหาที่ว่าทำไมเราถึงเกิดมาในยุคที่สัดส่วนของพลังงานมืดประมาณ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์กับสสารทั้งหมดที่เหลืออีก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์มันดูใกล้เคียงกันพอดี
อ๋อ
ในอดีตนะคะ สสารเคยมีความหนาแน่นมากกว่าพลังงานมืดเป็นพันๆล้านเท่าเลยนะ
ครับ
ส่วนในอนาคตอีกยาวไกล พลังงานมืดก็จะครองทุกอย่างจนสสารแทบไม่มีความหมาย แต่เรากลับมาอยู่ในช่วงเวลาสั้นๆ ของประวัติศาสตร์เอกภพ ที่ทั้งสองอย่างนี้มีปริมาณพอฟัดพอเหวี่ยงกัน
มันเหมือนกับว่าเราเดินไปเจอใบโคลเวอร์สี่แฉกใบเดียว ในทุ่งหญ้าขนาดเท่าประเทศไทย อะไรทำนองนั้นเลยใช่ไหมครับ คือมันเป็นไปได้ แต่มันน่าสงสัยมากๆว่าทำไมต้องเป็นเรา ที่นี่ เดี๋ยวนี้
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากค่ะ แต่ถึงจะมีปัญหาทางทฤษฎีพวกเนี้ยตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาแบบจำลอง Lambda CDM มันกลับทำงานได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะ
ข้อมูลทุกอย่างสนับสนุนมาตลอด
ใช่ค่ะ ทั้งรังสีไมโครเวฟพื้นหลัง หรือการกระจายตัวของกาแล็กซี ต่างก็สอดคล้องกับแบบจำลองนี้มาตลอด จนกระทั่งเทคโนโลยีของเราดีขึ้นมากพอ
จนเราวัดได้ละเอียดขึ้นจากความคลาดเคลื่อนระดับ สิบเปอร์เซ็นต์เหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วรอยร้าวที่เคยซ่อนอยู่ ก็เริ่มปรากฏให้เห็น งั้นเรามาเข้าเรื่องวิกฤตการณ์ในปัจจุบันกันเลยดีกว่าครับ รอยร้าวแรกที่ใหญ่ที่สุดที่ว่านี้ คือความตึงเครียดของค่าฮับเบิลใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ถ้าจะอธิบายให้ง่ายที่สุด ความตึงเครียดของค่าฮับเบิลคือการที่เรามี สอง วิธีในการวัดอัตราการขยายตัวของเอกภพในปัจจุบัน แต่ดันได้คำตอบที่ไม่ตรงกันอย่างมีนัยยะสำคัญ
มันเหมือนกับเรามี สอง วิธีในการวัดความสูงตอนโตของเด็กคนหนึ่ง วิธีแรกคือดูจากรูปตอนเป็นทารก แล้วใช้แบบจำลองการเติบโต มาทำนายความสูงในปัจจุบัน
ค่ะ
ส่วนอีกวิธีคือ ก็แค่เอาตลับเมตร ไปวัดความสูงของเขาในวันนี้เลย แล้วปรากฏว่าสองค่านี้ไม่เท่ากัน
เป๊ะเลยค่ะ การทำนายจากเอกภพยุคแรกเริ่ม เราใช้ข้อมูลจากรังสีไมโครเวฟพื้นหลัง หรือ CMB ซึ่งเป็นเหมือนรูปถ่ายตอนเป็นทารกของเอกภพ แล้วใช้แบบจำลอง Lambda CDM คำนวณมาข้างหน้า ผลที่ได้คืออัตราการขยายตัวปัจจุบัน ควรจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเจ็ดจุดสี่
หกสิบเจ็ดจุดสี่ นะครับ
แต่การวัดโดยตรงจากปัจจุบันด้วยตลับเมตรของเรา ซึ่งก็คือซูเปอร์โนวา กลับให้ค่าที่สูงกว่าคือประมาณ เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบสี่ ค่ะ
ตัวเลข หกสิบเจ็ด กับ เจ็ดสิบสาม นี้อาจจะดูไม่ต่างกันมากนะครับ แต่ในทางสถิติแล้วมันเป็นเรื่องใหญ่ขนาดไหน
มันเป็นเรื่องใหญ่มากค่ะ เพราะความแตกต่างนี้มีนัยยะสำคัญทางสถิติสูงถึงระดับมากกว่า ห้า ซิกมา
ห้า ซิกมา
ซึ่งถ้าจะพูดให้เห็นภาพ โอกาสที่ความแตกต่างนี้จะเป็นแค่ความคลาดเคลื่อนโดยบังเอิญนั้น น้อยกว่า หนึ่ง ในล้าน มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยว่าเป็นเรื่องบังเอิญค่ะ
และวิกฤตนี้ก็ยิ่งถูกตอกย้ำเข้าไปอีกในปี ยี่สิบห้า จากการศึกษากระจุกดาราจักรโคม่าที่มาเทคะแนนเสียงให้กับฝั่งค่าสูงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทีมนักวิจัยใช้วิธีการวัดแบบใหม่ที่ไม่เกี่ยวข้องกับวิธีเดิมๆเลย แต่ผลที่ได้กลับออกมายืนยันค่าอัตราการขยายตัวที่สูงของเอกภพยุคปัจจุบันเหมือนเดิม
ทีนี้จะอ้างว่าเป็นความผิดพลาดของเครื่องมือเดิมๆ ก็คงจะยากแล้ว
ยากแล้วค่ะ และนั่นยังไม่ใช่รอยร้าวเดียว ยังมีอีกรอยร้าวหนึ่งที่อาจจะน่าตื่นเต้นกว่าด้วยซ้ำ มาจากโครงการที่ชื่อว่า DESI
สามมิติของกาแล็กซีที่ใหญ่และละเอียดที่สุดเท่าที่เคยมีมาใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ และข้อมูลชุดล่าสุดที่เปิดเผยในปี สองพันยี่สิบห้า นี่ทำเอาวงการฮือฮากันมาก เพราะมันบ่งชี้ว่าแบบจำลองที่พลังงานมืด เปลี่ยนแปลงตามเวลา ดูจะอธิบายข้อมูลได้ดีกว่าแบบจำลองที่พลังงานมืดมีค่าคงที่
นี่คือเรื่องใหญ่เลยนะ เพราะมันกำลังบอกว่าตัว Lambda หรือค่าคงที่ในแบบจำลอง Lambda CDM
มันอาจจะไม่ใช่ค่าคงที่อีกต่อไป
แล้วข้อมูลมันชี้ไปในทางไหนครับ พลังงานมืดกำลังแข็งแกร่งขึ้น หรือว่าอ่อนกำลังลง
ข้อมูลล่าสุดจากเดซี่บ่งชี้ว่าพลังงานมืดอาจกำลังอ่อนกำลังลงค่ะ ที่สำคัญคือความเชื่อมั่นทางสถิติของข้อมูลนี้สูงถึง สี่จุดสอง ซิกมาแล้ว
สี่จุดสอง
ซึ่งมันเข้าใกล้ระดับ ห้า ซิกมาที่เราถือว่าเป็นการค้นพบในทางฟิสิกส์เข้าไปทุกทีแล้ว นี่คือการท้าทายหัวใจของแบบจำลองมาตรฐานโดยตรงเลยค่ะ
โอ้โห โอเค ตอนนี้ภาพชัดขึ้นมากเลยแบบจำลองแชมเปี้ยนของเรากำลังโดนชกจนเมาหมัดเลย ทั้งค่าที่วัดได้ไม่ตรงกัน แถมตัวแปรสำคัญก็อาจจะไม่คงที่อีกต่อไป คำถามก็คือ แล้วมีคำอธิบายอื่นอีกไหม มีใครที่พร้อมจะขึ้นมาเป็นผู้ท้าชิงคนต่อไปบ้าง
ตอนนี้มีผู้ท้าชิงอยู่หลายกลุ่มเลยค่ะ แต่เราพอจะแบ่งออกเป็น สี่ แนวคิดหลักๆ ได้
มาเริ่มที่กลุ่มแรกกันเลยครับ
กลุ่มแรกคือกลุ่มอนุรักษ์นิยมค่ะ ที่ยังคงยึดมั่นกับแบบจำลองเดิม คือพลังงานมืดเป็นค่าคงที่จักรวาล หรือ Lambda
แต่นั่นก็เหมือนกับการบอกว่า รถฉันมีควันออกมาจากเครื่องยนต์ แถมยังมีเสียงดังแปลกๆ แต่ฉันจะขับต่อไปเพราะมันเป็นรถคันที่ฉันคุ้นเคยหรือเปล่าครับ คือมันดูเหมือนเป็นการเมินปัญหาที่เห็นเห็นกันอยู่
ก็อาจจะมองแบบนั้นได้ค่ะ กลุ่มนี้ก็ยอมรับว่ามันยังอธิบายความตึงเครียดของค่าฮับเบิลได้ แล้วก็ยังติดปัญหาทางทฤษฎี สอง ข้อที่เราคุยกันไป
ครับ
แต่พวกเขาก็ยังหวังว่าอาจจะมีคำอธิบายอื่นสำหรับความขัดแย้งเหล่านี้ โดยไม่ต้องทิ้งแบบจำลองเดิมไปทั้งหมด นั่นจึงนำมาสู่กลุ่มที่ สอง คือแนวคิดพลังงานมืดแบบไดนามิก
แนวคิดนี้คือที่สอดคล้องกับข้อมูลจาก DESI ใช่ไหมครับ ที่บอกว่าพลังงานมืดอาจจะเปลี่ยนแปลงตามเวลาได้
ใช่เลยค่ะ อย่างทฤษฎีที่ชื่อว่า Quintessence
มันเหมือนกับว่ามีปุ่มปรับระดับเสียงของพลังงานมืดในเอกภพอย่างนั้นเหรอครับ แล้วอะไรเป็นตัวหมุนปุ่มนั้นล่ะครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีค่ะ แนวคิดนี้เสนอว่า พลังงานมืดไม่ใช่ค่าคงที่ แต่เป็นสนามพลังงานชนิดหนึ่งที่แผ่ไปทั่วเอกภพ และความแรงของมันสามารถเปลี่ยนแปลงไปตามกาลและเวลาได้ ส่วนคำถามว่าอะไรเป็นตัวหมุนปุ่มนั้น เรายังไม่รู้ค่ะ
แต่ก็น่าสนใจมาก
น่าสนใจมากค่ะ เพราะมันอาจจะแก้ปัญหาได้ทั้งสองอย่างในคราวเดียว คือทั้งอธิบายข้อมูลจาก DESI และอาจจะเป็นกุญแจที่ไขปริศนาความตึงเครียดของค่าฮับเบิลได้ด้วย
น่าสนใจมาก แล้วกลุ่มที่ สาม นะครับ ได้ยินว่าเป็นแนวคิดที่ท้าทายที่สุดเลย
กลุ่มที่ สาม เป็นแนวคิดที่หาญกล้าที่สุดค่ะ คือการปรับแก้ทฤษฎีความโน้มถ่วง กลุ่มนี้เสนอว่าบางทีอาจจะไม่มีพลังงานมืดอยู่จริงเลยก็ได้
เดี๋ยว ไม่มีพลังงานมืด งั้นการขยายตัวแบบเร่งขึ้นมันมาจากไหนล่ะครับ
พวกเขาบอกว่ามันอาจจะมาจากคุณสมบัติของแรงโน้มถ่วงเองที่เรายังไม่เข้าใจ
อ๋อ
พูดง่ายๆคือ ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์อาจจะสมบูรณ์แบบสำหรับระบบสุริยะ หรือกาแล็กซีของเรา แต่เมื่อนำไปใช้กับสเกลที่ใหญ่ระดับทั้งเอกภพ มันอาจจะมีบางอย่างผิดพลาดไป
โห นี่คือการบอกว่าเราอาจจะไม่ต้องตามหาผีในเครื่องจักร แต่ตัวเครื่องจักรเองนั่นแหละ ที่อาจจะถูกสร้างมาไม่เหมือนกับพิมพ์เขียวที่เรามีอยู่ เป็นการท้าทายไอน์สไตน์โดยตรงเลยนะ แล้วกลุ่มสุดท้ายล่ะครับ
กลุ่มที่ สี่ คือแนวคิดที่ว่า หรือทั้งหมดนี้อาจเป็นแค่ภาพลวงตา อาจจะเกิดจากการที่เราตีความข้อมูลผิดพลาด หรือมีค่าความคลาดเคลื่อนบางอย่างซ่อนอยู่ที่เรายังหาไม่เจอ
ครับ
ซึ่งผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่ มองว่าแนวคิดนี้ไม่น่าจะอธิบายปรากฏการณ์ทั้งหมดได้ครบถ้วน แต่ก็เป็นประเด็นที่ต้องตรวจสอบอย่างละเอียด เพื่อปิดทุกช่องโหว่ที่เป็นไปได้ค่ะ
พอฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ชัดเจนเลยว่าเรากำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ๆ ของวงการจักรวาลวิทยาจริง ๆ แผนที่เอกภพที่เราเคยคิดว่าสมบูรณ์แบบ ตอนนี้มันมีพื้นที่ที่เขียนว่าณที่นี้มีอสูรกายปรากฏขึ้นมาเต็มไปหมด
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็มีสัญญาณที่น่าตื่นเต้นจาก DESI ที่บอกเป็นนัยว่าพลังงานมืดอาจกำลังอ่อนแรงลง ซึ่งถ้าเป็นเรื่องจริง นี่จะถือการปฏิวัติวงการฟิสิกส์ครั้งใหญ่เลย
ใช่ค่ะ และทิศทางของวงการในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า จะขึ้นอยู่กับข้อมูลเป็นหลักเลย ตอนนี้เรามีโครงการสำรวจท้องฟ้าแห่งอนาคตที่กำลังจะเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสิน
อย่างเช่น
อย่างหอสังเกตการณ์เวียราซีรูบิน และกล้องโทรทรรศน์อวกาศแนนซี่เกรซโรมัน ซึ่งจะให้ข้อมูลที่มีความแม่นยำสูงขึ้นไปอีกหลายเท่าตัว และจะเป็นตัวชี้ขาดว่าสัญญาณที่เราเห็นในตอนนี้เป็นของจริงหรือไม่
และคำตอบของคำถามนี้ มันจะส่งผลต่อความเข้าใจอะไรของเราบ้างครับ ชะตากรรมสุดท้ายของเอกภพเลยหรือเปล่า
ถูกต้องค่ะ มันจะส่งผลโดยตรงต่อความเข้าใจเกี่ยวกับชะตากรรมสุดท้ายของเอกภพ ถ้าพลังงานมืดมีค่าคงที่จริง ๆ เอกภพก็จะมุ่งหน้าสู่ Big Freeze คือทุกอย่างจะเย็นลงและห่างออกจากกันไปเรื่อยๆ จนมืดมิด
ครับ
ถ้ามันแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ก็อาจจะนำไปสู่ Big Rip ที่แม้แต่อะตอมก็จะถูกฉีกออกจากกัน แต่ถ้ามันกำลังอ่อนแรงลงอย่างที่ ดี เอส ไอ บอกใบ้ไว้ ชะตากรรมของเอกภพก็อาจจะเป็นแบบอื่นไปเลยก็ได้ ซึ่งเรายังไม่รู้คำตอบค่ะ
สุดท้ายนี้มีประเด็นหนึ่งที่มันคาใจผมมาตลอดการคุยกันของเรา คือปัญหาค่าคงที่จักรวาล ที่ทฤษฎีกับการสังเกตการณ์มันคลาดเคลื่อนกันมหาศาลถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ หลัก
อืม ค่ะ
ผมเลยอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดว่า จะเป็นไปได้ไหมครับ ว่าคำตอบของปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเอกภพนี้ อาจจะไม่ได้อยู่ที่การปรับแก้แบบจำลองทางจักรวาลวิทยาเพียงเล็กน้อย แต่อาจต้องการการปฏิวัติความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับกลศาสตร์ควอนตัมและธรรมชาติของกาลและอวกาศโดยสิ้นเชิง บางทีคำตอบของสิ่งที่ใหญ่ที่สุด อาจซ่อนอยู่ในความเข้าใจสิ่งเล็กที่สุดก็เป็นได้